หดสายเลย
ยังไงข้าง เข้านี่
เชือกอะไรตรงนี้ เอาพอแล้วพอแล้ว แกออกมาไปปลาหรือดึงเข้ามา
มีเล็งนะครับมีเล็งนะฮะ
เอาเลยครับ ไม่ต้องเรียงอ่อนมาก
นั่งเล็งอยู่ฮะ
ที่วัดนี้ก็เยอะนะ อะไรแล้วจะตามเป็นจะตามอะไรอ่ะ
โอ้ใช่ใช่
ใครยกไปแล้วหนีบนิ้วบ้างไหม
เคยครับเคยครับบางทีก็นิ้วเจ็บเลย
คลาสสิกมากนะฮะคันนี้ สุดยอด
แรงครับแรงคันนี้แรง
เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ ดูด้านในนะครับสุดยอดมาก รถแรง นี่
ไม่มีฟันดำ
เดี๋ยวไปลงอีกข้างหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกสองใบ คนเดียวสบายนะฮะตู้นี้ โอ้ กลับบ้านนี่ปวดหลังไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ทำเป็นกล่องมันก็ดีเนาะ เวลาขนมันง่ายนะ
มาไป
ต้องมัดนะครับไม่มัดไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไหล
ไป ถึงไหม ถึงถึง
เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ชุดมินินะครับสวยๆน่ารัก มาดูเขาต่อตู้ลำโพงกัน วันนี้เราจะเจาะลึกเป็นพิเศษนะครับ
อันนี้เบสครับอันนี้เบส อันนี้ต่อเบสแล้ว
สเปคคอน
ครับผม ตรงกลางอันเนี้ย
เดี๋ยวพาไปดูต่อเครื่องเสียงนะครับท่านผู้ชม
หัวอันนี้ หัว
กลาง
อันนี้เสียงอะไรครับ
อันนี้เบสไปแล้วครับเหลือส่วนกลางครับ
ตัวนี้กลางนะ
ครับกลาง แล้วก็หัวมาต่อใหม่ เป็นท่าน
กำลังต่อเสียงกลางอยู่นะครับ อันนี้อะแดปเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับเรา พ่วง
อ๋อ คือตัวเครื่องก็จะไม่ใช่สเปคคอน
เราก็ต้องมีตัวแปลงนะ
เราก็ต้องแปลงเองเลย
ครับ
ทำเอง
ทำอีก
หลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่เอาปลายไปไว้
แปลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายในการต่อ
เอาหัวไปก้อนไปนู่น
นี่แหละ
เสียงกลางครับ
ข้างก็เหมือนกัน
แต่เอาปลายนี่ไปไว้
อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับท่านผู้ชม
อาจจะเสียงไม่ค่อยเข้าตาตาแย่
แย่ได้ไหมแย่ถูกไหมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว เสียบอย่างนั้นมันมองไม่เห็น
อืม
อ่ามีแหลม
โอเค
แหลม
เรียบร้อยนะครับเสียงกลาง
นี่ก็นี่ก็แหลมครับ
อันนี้เป็นแหลมนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ
เอานี่ก่อน
พี่เขาใจดีนะครับ ให้ทีมงาน PD PLUS นะครับ มาเจาะลึกเบื้องหลังนะครับ การทำงานของหนังกลางแปลงนะครับ ทุกขั้นตอน
เอาตัวนี้แหลมใช่ไหม
ของพี่นี่เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วฮะ ที่ทำหนังมา
ตอนผมทำเมื่ออายุสิบเจ็ดแล้วครับ
โอ้โห
เริ่มเข้าวงการสิบเจ็ดแล้ว
โอ้โหถ้าขนาดนั้นประมาณสี่สิบห้าสิบปี
โอ้ได้
สี่สิบ สมัยนั้นนี่คือดูเท่เลย
ก่อนนะโหสนุก
ตัวกุ้ง
ใช่ไหม
ไม่เรียกหม่อมมาด้วยวะไอ้ตูน
ไม่เจอหน้าเลยมอมอะ
ไอ้ตูนไม่เรียกหม่อมมาด้วยวะ
มอมได้
หม่อมเยินมึงอะ
โอ้ยไม่เอาหรอก ลุงกุ้งผิด
เหรอ
มันเอาแหลมมาให้ผิด เนี่ยไป แล้วเขาอยู่โน้น ไอ้ตัวมันลวน เพื่อนผมมันลวน
กูก็ว่างอะไรเพราะผมมีกูเสียบ ต้องมาใช้แบ็ค มันบอกว่าเอาไม่มีหัวมาเข้าเส้น
เกือบได้ลองของใช่ไหมเมื่อกี้
อันนี้แปลทำงานปะ
ไป
หรือว่าไม่ไป
ไม่ไปไม่ได้ขยันนี่เยอะเขา
ก็อย่างนี้
เฮ้ย
ซื้อจริงๆอะแท่นนะ
ฮะ
ไม่ไปพี่เดินเงี้ย
เออดิไม่รู้จะด่าใครอะ
มีมันก็แก้เงาได้นะ
แกเหงาได้
ขั้นตอนไม่มีแล้วเสียบใช้ได้แล้ว
อันนี้สายสัญญาณ
ครับ ครับ เขียนโค้ดไว้อ่านี่เบส
อ๋อ ต้องเขียนไว้นะฮะ
เขียนได้เลยไม่ต้อง
ตัวนี้เมื่อกี้อะไร
นี่เบสครับ
เบสนะฮะ เบสกลางแหลม
อ่า อันนี้ก็กลางก่อนเลยครับ
เอากลางก่อนนะครับนี่นะครับ
อันนี้แหลมครับ
อ่าแหลม เรียบร้อยนะครับสายสัญญาณ
เดินข้างเดินข้างครับ
อ๋อคนละข้าง
อ่าซ้ายขวาซ้ายขวา
เมื่อกี้ซ้ายแล้วนะครับต่อไปจะเป็นด้านขวา
เอาแหลมก่อนเลย
แหลมก่อนนะครับปั๊บ
แหลม เอากลางครับ
กลางนะครับ
เดี๋ยวเบสครับ
นี่นะครับ ดังไม่ดังครับอยู่ตัวนี้นะครับ
ครับ มันน้ำมันอยู่
กระหึ่มไม่กระหึ่มก็อยู่ตัวนี้นะฮะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเปิดนะครับท่านผู้ชม เสียบปลั๊กนี้เอาเลยไหมฮะ
ก็คอยเครื่องปั่นก่อน
อ๋อรอเครื่องปั่น
เราต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
เกิดเขาต่อไฟมาผิดนะนะ
เราต้องถอดออกก่อนนะ
นะต่อก่อนเช็คก่อนว่าวัดโวลต์ไว้ให้เรียบร้อย
อืมครับ
เพื่อความชัวร์ไม่ให้ผิดพลาด
เดี๋ยวจะเสียหาย
ส่วนมากก็ จะเสียหายส่วนมากถ้าไม่ดูแลเรื่องไฟเนี่ย
ครับ
มันไม่เหมือนไฟ
ไฟกระชากอะฮะ
หรือต่อบางทีต่อผิดเส้นอะไรเงี้ย
ผิดเส้น
อ่า
กลับด้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไฟมาสองเส้นดินไม่มีอะไรเงี้ยอ่าบางทีดูทำงานมันก็ลืม
อ่าอ่าอ่า ครับ
เด็กๆก็ลืมไม่ได้ดูไม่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  ไม่ละเอียดพอก็จะเสียหายได้
อย่างนี้ก็ต้องคอยเตือนคอยแล้วบอกกันเรื่อยใช่ไหมฮะ
แต่ว่าก็ทำแล้วก็แล้วก็รู้แล้ว
ครับ
ถ้าคนก็รู้แล้ว ทำคนเดียวก็รู้แล้ว
ครับครับตรงบ้านล่างข้างนอกเนี่ยครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ครับครับครับ
ตู้ลำโพงชุดมินินะครับ
ฮะ ไม่มี
มันไม่เหมือนก้อน
มันเหมือนก้อนแล้วทีนี้
ของพี่นี่ทำเครื่องเสียงหนังด้วยไหมฮะ
ไม่ครับ ทำเครื่องไฟเฉย
อ๋อของพี่ทำเครื่องไฟของของอะไร
ๆวุฒิชัยครับ
วุฒิชัย ของของอำเภออะไรครับ
อยู่แม่กลองครับอยู่อัมพวาเนี่ยครับแม่กลองเนี่ยครับ
อัมพวาแม่กลองอ๋อของพี่มีอะไรมั่งครับมีตู้อะไรยังไงมั่งบอกหน่อย
ก็มีเครื่องไฟเล็กๆครับเอาไว้
ตู้มีกี่ดอกอะไรยังไงบอกท่านผู้ชมหน่อยเผื่อเขาสนใจ
ก็ มีอยู่ไม่ไม่กี่ดอกครับมีไฟอยู่น้อยนิดนึงไม่เยอะไม่เยอะ
ตู้กี่ กี่ดอก
สิบสองดอกครับ
สิบสองดอก
สิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วสิบสองดอกนะครับแล้วก็ฮอนล่ะครับ
ก็ฮอนก็มีธรรมดาครับมีแปดปาก
มีแปดปากของอะไร
ก็ของแอคคอร์ดธรรมดาเนี่ยครับ
ของแอคคอร์ดนะครับเสียง
ไม่ธรรมดาแล้ว
เสียงเสียงแหลมนะครับ
อย่างแล้วก็เป็นมีอยู่สี่กล่องอะ
กี่กล่อง สี่กล่อง หัวจรวด
ครับ
อืม
ก็เป็นเครื่องไฟเล็ก
ท่านใดสนใจนะครับในเขตนี้นะครับติดต่อพี่ได้นะครับพี่อะไรนะ
ๆอ่าวุฒิชัยการไฟฟ้าครับ
วุฒิชัยการไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม สนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทร
อ่าศูนย์แปดห้าครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์แปดครับ
โอเค ติดต่อได้ทุกเมื่อ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ ดูนะครับ เครื่องเสียงนะครับ เออ ของพี่ใช้เครื่องเสียงของอะไร
อ๋อประดิษฐ์เจริญครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มีมีแท่นอะไรมั่งอ่ะ
ก็มีประดิษฐ์หน้าทองเฉยๆรุ่นเก่าครับรุ่นแรกๆครับ
อ๋อรุ่นโหดเลย รุ่นหนักๆเลย
<laughs> รุ่น รุ่นรุ่น
ไม่ธรรมดานั่นน่ะ
รุ่นแรกๆรุ่นรุ่นพ่อก็ทำอยู่อะครับ
อื ม
ก็มาตกถึงผมก็ทำต่อไป
เคยซ่อมมั่งหรือยัง
ไม่ไม่เคยเลยไม่เคยเป็นไรเลย
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยตั้ง
สามสิบสี่สิบ
เกือบเกือบครับตั้งออกแรกๆอะซื้อ
มันทนเนาะรุ่นนี้เนาะ
ทนทนครับ
หน้าทองด้วย พวกนี้มันเป็นอะไรเป็น mono หรือเป็นสเตอร์
เป็นก็เป็น mono หมดเลยฮะเป็นเป็น mono มารุ่มตัวเดียวหน้าทอง
เป็น mono เออ ก็ ทุกคนทราบนะครับ รุ่นนี้นะครับ อึดทนนาน ใช้จนลืม
ใช้ชุดเร็ว
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้วันจันทร์พี่ก็มีวันจันทร์ก็มีนะครับวันจันทร์เนี่ยจันทร์อังคารเนี่ยไปที่เนี้ยมี
วันจันทร์ใช่ไหม
ไปผมงานอะไรได้เหมือนกัน
วันนี้เหรอ
ไป
คืนนี้ครับ
ไปไปถูกวะเคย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 ไป
ไม่รู้พี่ไปถูกเปล่ารู้
วัดจันทคาม
จันทร์ วันจันทร์คามกี่กิโล
จันทร์อังคารพี่นะ
จากนี้ไปเหรอ
อืมพี่เดี๋ยวบอกทางบอกทางพี่
จากนี้ไปต้องไปข้ามข้ามสะพานอมรินทร์ก็ประมาณสักสิบโลละ
อ๋อ
ไปอ่ะมีคืนนี้ใครรู้เมื่อคืนมีกิมแชร์
อืม คืนนี้มีน่าจะมีหลายบริการ
มีหนังด้วยใช่ไหม
ครับ
เมื่อคืนมีกิมแชร์กับนี่โชคบุญมี
อ๋อ
เนี่ยมันน้ำมันเหรอ
อืมโจ๊ก โจ๊กไม่เอาหรอก
วิ่งไม่หมด เดี๋ยวต้องวิ่งกลับไปนู่นต่อ ไอ้ทรัพย์เจริญภาพยนตร์
อ๋อที่วัดคูดิวันนี้เขาลงวัดคูนี่
รู้ไหน
คูน้ำจันทร์
วัดคู
ลงข้ออย่างนี้